โคตรเสียใจบอกงเลยว่าโคตรเสียใจสิ่งที่กูทําไปมันยังไม่พอใช่ไหมไม่ขอให้รักแต่กูอยากไปมีคนใหม่ขอแ,แน่ๆทำให้ไม่ได้โถอีกสั่นาจทำไมวะกูให้มึงได้หมดทุกอย่างไอ้เหี้ยแล้วมึงหลักมึงคิดให้อะไรกูบ้างสิ่งที่ให้กับกูมันก็มีแต่ข้ออ้างไม่เคยคิดจะซื้อไม่เคยคิดจะซ่ากูขอบมึงอย่างเดียวมึงยังให้ไม่ได้มึงยัง,ยงมีอยากตายขอถามมึงทำได้ไงคุณหน้า,นานด้านไม่หลงเหลือความเป็นชายสุดท้ายที่ มึงทำมึงก็กลับมาร้องไห้ ถ้ากูไม่รวยมไม่เอา่วยมาแลกถ้ากูไม่สวยมึงคงไม่เสียจนน้ำแตกถ้าเกิดกูโดนมึงคงไม่ทนกูต่อไปถ้ากูหน้าไม่ใสมงึงปันกูแล้วทิ้งไปไม่เคยทามันนี่กินทอมีเบเบ้กีนไปโนมันนี่กินทอมีอับปี้ีิไอ้พรีตี้กินทอมีเฮิร์ดี้กินไอ้อัพปีคกิอมีซอฟี่รักกูอย่างนั้นกูแสนดีอย่างเงี้ยมึงปั้นหน้าหลอกกูได้นะไอ้อัพรี้ถ้ามึงเป็นผู้หญิงกูค,คงไม่้มึงว่าอีชนีหรืออาจจะ ตาหน้าแต่ว่าไอหน้าหีกูิดอะไรวะมึงชี้บอกกูทีกูให้มึงไปเต็มร้อยไม่ใช่แค่สองสามทีมึงอยากได้อะไรกูให้ได้แม้แต่ชีวิตสิที่กูกระทำใครๆก็บอกว่าแสนดีมึงสบข่าวให้กูคิดว่ากูจะง่งมเสียใจนะบึงเพราะกูคือยามีรถผมที่เท่าเปแล้วสักวันมึงต้องระบกคนอย่างมึงถ้าขาดกูมันก็มีแต่ระทมคนดีๆเขาคอยเตือนอย่าไปยุ่งมึงเลยเขาเตือนกูแล้วกูยังไม่รู้สึกยัเฉิ่อยกูผู้ชาคที่รัก มากไปเหมือนผู้เชยความรักทำให้ตาบอดแต่ที่เขาเปรียบเปยความจริงเรื่องทั้งหมดกูรู้ตัวดีทุกอย่างแต่กูอยากทำดีที่สุดเพื่อคนที่รักกแต่แล้วมันมาทำลายหัวใจอันเบาบางทำความฝันในนิยายของกูให้เลือนลางสิงคราวกูคิดได้มึงจะกลับมาคบกันสัญญาทุกอย่างถึงเรื่องราวความสัมพันธ์รักกูขนาดเนี้ยรักามากมายขนาดนาน้ขอครบคัวเสียใหม่มึงคงคิดว่าย,ยาขานถ้ากูไม่รวยมึงไม่เอาควมันแรกถ้ากูไม่สวยมึงคงไม่จ เจอหน้าแตกถ้าเจอคือจนมึงคงไม่ทำกูต่อไปถ้าหน้ามไ,มไม่ใส่กูฟันกูแล้วทิ้งไป If I have money, you call me baby. If I no money, you call me a bitch. If I leave, you call me honey. If I have up, you call me zombie. หาหาสิทธิ เสิบท <se> ีอสิบทีจแ่เธอเจแเธอกขอให้รู้ว่ากูแักใครกูให้หมดใจไม่คิดมีใครนเวลาเนี้ยมึงจะมีใครมึงจะทำอะไรกูจะปล่อยถึงไปอแล้วอิส s ะ พอแล้วไอ้เฮียพขกับมึงรู้ว่าเสียงโหยหน้าโตเมียไปไกลใจกูอย่ามายุ่งนะเฮียไอ้หน้าโตเมียกูไม่ว่าให้มึงเมียกูไม่ใช่ควายกูไม่ใช่สัตว์ที่มึงคิดจะกะที่มึงคิดจะดูพอจะพอละ พอนะไอ้หูผู้ไม่อยากจะสู่เพราะมึงนะของกูขอให้มึงไปดีด้วยจิตใจที่ด้านชาเกิดชะน,นาฉันใดขอให้มึงเกิดเป็นลูกหมาสิคืนนี้ตอนเนี้ยขอบอกเสียเวลาเพราะตอนเนี้ยที่มึงเป็นก็แค่ไอ้แบงา,า,า,าสุดา